เตือนภัยนะฮะบรรดาพ่อแก่แม่เฒ่าทั้งหลายนะฮะหรือว่าท่านที่เป็นผู้สูงวัยครับคุณผู้ชมฮะบางทีบ้านต่างจังหวัดมันเปิดโล่งถูกไหมฮะมันมีโอกาสทำให้คนเนี่ยเดินเข้ามาหาเราได้ง่ายและรวมทั้งมิจฉาชีพด้วยฮะเหมือนกับกรณีต่อไปนี้ครับคุณผู้ชมฮะผู้สูงอายุอยู่บ้านเพียงลำพังคนแปลกหน้าฮะคุณผู้ชมฮะเดินดุมๆเข้ามาเลยบอกว่า ผมมาตรวจฮะว่าเครื่องกรองน้ำยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า
แม่เครื่องกรองน้ำแม่ใช้อยู่ไหม น้าโชค แม่ใช้กินอยู่ไหมครับ น้ามาดูร้านไหมเนี่ย แม่รอนี่นะ สวัสดีครับ
อะไรอะไรอะไร
มาดูแลเครื่องกรองน้ำให้
ไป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 
คุณน้าโชคให้ผมมาครับ
ไปเถอะไปเถอะไม่เอา
เฮ้ย
อย่าบุกเข้ามาอย่างนี้ไม่ให้เข้าคือไม่ให้เข้า
ป๋า แม่น้อยผมเข้ามา
ไป
นี่ไล่แล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เจ้าของบ้านก็เลยนำคลิปนี้มาโพสต์เตือนภัยใน ติ๊กต็อก ครับเป็นคลิปกล้องวงจรปิดภายในบ้านมีคุณย่ากับคุณพ่อนั่งอยู่จู่ๆมีชายแปลกหน้ารายหนึ่งฮะ ใส่เขาเรียกว่าอะไรนะใส่เสื้อแขนยาวสีขาวแล้วก็น่าจะผูกไทด้วยนะเดินมาหน้าบ้านเลยบอกว่าจะขอเข้ามาตรวจเครื่องกรองน้ำให้ฟรีตอนแรกชายคนนี้ยืนพูดอยู่หน้าบ้านครับแต่สักพักหนึ่งเดินดุมๆเข้ามาในบ้านเลยพอทางคุณพ่อเจ้าของคลิปเห็นก็เลยไล่ให้ผู้ชายคนนี้อย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะว่าให้ออกจากบ้านไปโดยบอกว่าไม่ได้อนุญาตให้เข้ามานะแต่ชายคนนี้ไม่ยอมออกไปคุณพ่อนี่ต้องไล่ซ้ำครับสุดท้ายก็ยอมออกจากบ้านไปในที่สุดนี่ฮะก็เลยโพสต์แบบนี้เตือนภัยเดินเข้ามาในบ้านบอกย่าว่าจะตรวจเครื่องกรองน้ำดีนะที่พ่อเราอยู่บ้านเนี่ยนะครับผมแล้วก็เจ้าของคลิปก็โพสต์ข้อความต่อว่าเดินเข้ามาในบ้านคนอื่นแบบนี้ควรไหมถ้าคนแก่อยู่บ้านคนเดียวคงจะทำอะไรได้มากกว่านี้ใช่ไหมขนาดพ่อเราให้ออกไปยังจะบอกว่าใครไม่รู้ให้เข้ามาดูอ้างว่าย้ายเข้ามาอีกและที่พีคกว่านั้นคือที่บ้านของเจ้าของคลิปเนี่ยไม่มีเครื่องกรองน้ำดังนั้นก็คาดว่าชายคนนี้มีเจตนาที่ไม่ดีอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยคือบางทีเนี่ยจะมีตรวจสอบอะไรต่างๆเนี่ยปกติแล้วอาจจะมีช่วงเช็คระยะหรือต่างๆเหล่านี้เขาต้องโทรศัพท์มานัดเราก่อนนะฮะคุณผู้ชมฮะและทางที่ดีหลายๆคนก็เลยบอกเลยว่าต้องนัดต้องอะไรต่างๆมาก่อนเพราะเดี๋ยวนี้มิตรเยอะเหลือเกินนะครับผม